เอาศัพท์มาวางไว้ก่อนครับ อ่าเอาศัพท์มาวางไว้ก่อน แล้วก็ผู้ผอม ผอมศัพท์ว่าไงครับ ผอมศัพท์ว่า
กีสา
กีสะ
กีสะ
เออหลังจากนี้ทุกท่านนิมนต์เอา เอาศัพท์คุณนามพกมาทุกวันเลยนะ ผมจะป้อนวันละศัพท์สองศัพท์ไปในโจทย์เนี่ยให้ท่านซึมซับแบบนี้ดีกว่าเนาะ เออไม่ต้องท่องแต่ว่าให้ท่านซึมซับแบบนั้นดีกว่าครับ
ศัพท์คุณนาม นี้
ดูบ่อยๆเอ่อแล้วก็ศัพท์ว่าสามคือติศัพท์นะครับ ติศัพท์อ่าต่อมาหญิง หญิงศัพท์ว่าอิทธิ อ่า เนี่ยครับ เราตัดก่อน อ่ากับ กับศัพท์ว่าสัตทิง
ใช้สหะได้ไหมครับอาจารย์
สหะก็ได้ครับ สัตทิงกับสหะนี่ใช้ต่างกันนะครับหลวงพ่อ นี่ผมอธิบายประโยคสี่ให้หลวงพ่อเลยนะ
ครับ
สหะเนี่ยเขาจะใช้กับนามธรรมครับหลวงพ่อ เช่นบรรลุพระอรหันต์กับด้วยปฏิสัมภิทา ส่วนสัตทิงเนี่ยใช้กับรูปธรรม อ่า ใช้ต่างกันนะครับ แล้วเวลาวางเนี่ยวางต่างกันด้วยนะ เออเวลาวางวางต่างกันด้วย เช่นตรงนี้สหะเนี่ยเขาจะใช้เป็น ปฏิสัมภิทาหิ ปฏิสัม พิทาหิ อ่า ปกติแล้วเนี่ย เวลาเราแปลเราแปลกลับด้วยอย่างนี้ถูกไหมหลวงพ่อ
ใช่ครับ
วางไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่สหะนี่ไม่เป็นอย่างนั้นครับ
ครับ
สหะก็จะมาวางไว้ข้างหน้าเอาหลวงพ่อ
อ๋อเหรอครับ
อ่า นี่ของประโยคสี่เขาหลวงพ่อ แต่ให้หลวงพ่อทราบไว้ก่อนว่าสหะเนี่ยมันจะใช้กับสิ่งที่เป็นนามธรรมนะครับ ส่วนสติเนี่ยใช้กับรูปธรรม อ่า อ่า โอเค กลุ่มแรกห้องแรกเนี่ย ผมขออภัยผมผมสับสนอีกแล้ว จริงๆมันต้องเราได้เราหนึ่งหกสิบหกถูกไหม
ข้างล่างเหรอครับอาจารย์
ใช่
เออผมก็ว่าอยู่ทำไมนักเรียนเงียบ
ครับ ผมก็ยังงง
เออ ท่านทักผมด้วยนะ
มองข้างล่างอยู่ใครคน
เออ ก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะทำไมนักเรียนไม่ตอบเลย อ่า เราได้เราหนึ่งแล้วก็หกสิบหกสามว่าไงนะ หกสิบหก
ห้า
อ่ายา
หก ชะ
สามสี
ฉัฏฐี
ฉัด ฉัดหรือสัต
สัตว์
สัตถีอ่าสัตถี กว่าสามเณรอ่าเอาสามเณรมาวางไว้
สามเณร
สามเร
ไม่ต้องลงวิพัฒน์นะครับ เอาสามเณรมาวางไว้ก่อน อ่าโอเค เป็นห้องเป็นห้องไป
แน่ใจว่าอาจารย์แต่งหน้าเลย
อ่า เป็นห้องเป็นห้องไปนะครับ
แบ่งแยกอย่างแล้ว
อ่าโอเค เรามาเริ่มจากลูกพี่เขาก่อนนะ ลูกพี่ของเขาก็คือกว่าถูกไหม
ใช่ครับ
กว่าเนี่ยมันมีทั้งหลายด้วยนะครับ กว่าทั้งหลายกว่ามันวิพัฒน์ไหนครับ
มันจะมีทั้งหลาย
อ่าปัญจมี
มันจะมี
มันก็เป็น
สามเณรี
สามณีเร
มเน รี
หิ อ่า ทีนี้หกสิบหกมันก็ต้องไปตามกว่าถูกไหม
ครับ
ครับ
อ่า ผม ผมไม่คิดแล้ว ผมคิดไม่เยอะนะ
ใส่อีแล้วกัน
ผมรู้แค่ว่ามันเป็นสระอี มันต้องไปแจกนางนาลีถูกไหม
ครับ
ผมลบให้เหลืออีแล้วใส่ยาลงไป
อี
อ่า
โอ้ใช่ไอ้นี่มันเป็นเออมันเป็นฝ่าย
ต่อมา
มันเป็นฝ่ายนี่
ยังกินจิตัวนี้นะครับยะกินจิตัวนี้
เอตะเออ อ๋อมันเป็น
เป็นเย
ยะมันก็ต้องไปแจกอย่างยะศัพท์ในปุงลิงนะครับตามลูกกี้ของสามเณรเขาอ่ามันก็จะมีรูปเป็นเย
เยหิ
เยหินะครับเยหิส่วนกิงเนี่ยให้เหลือกอไก่ไว้นะครับแล้วก็ไปแจกอย่างยะศัพท์ก็เป็น
เกหิ
เกหิ
เก หิไปบวกอีเป็น
เกหิติ
เกหิ
เก หิติ อ่าได้แล้วห้องแรก
เกหิเกหิติ
ต่อมาผู้ฉลาดกว่าเออสำคัญคือมีคำว่ากว่าด้วยผู้ฉลาดอยากให้ใช้ศัพท์ว่าบัณฑิตะก่อนนะ
ไม่เป็นไร
มันมีหลายศัพท์นะครับแต่เอาศัพท์นี้ก็ได้บัณฑิตะนะครับ อ่าทีนี้ศัพท์ว่ากว่าท่านกว่าเนี่ยเราคุ้นๆไหมว่ากว่าเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายชั้นไหนในคุณนามนะ
ยาวิเศษ
ชั้นวิเศษอ่าวิเศษมีปัจจัยตัวไหนบ้างนะ
สาระ
ละ
ตาระอิยะถูกไหมเออถ้าเอาอิยะก็มีรูปเป็น
ครับ
ตี
บัณฑิติยะเออแต่ถ้าเกิดว่าเอาตาระก็เป็นบัณฑิตะตาระถูกไหมครับ อ่าผมใส่เป็นปัจจัยไว้ก่อนนะส่วนวิพัฒน์ยังไม่ได้ลงนะครับต่อมาของภิกษุอ่าผมก็ใส่ศัพท์ว่าภิกขุลงไปก่อน
ผู้ฉลาดกว่า
อ่าภิกขุนี้ยังไม่ได้ลงวิพัฒน์เขาเรียกว่าศัพท์นะครับส่วนเวลาเราไปลงวิพัฒน์แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าบทของของมันวิพัฒน์ไหนแห่งของเมื่อฉัตถี
เออมีกว่าด้วย แต่ทีพัด
สัตถี
อ่า จะเป็นภิกขุสะก็ได้ภิกขุโนก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอให้ไปตามกันเลยนะครับก็ต้องเป็น บัณฑิตะตารัสสะนะครับบัณฑิตะตารัสสะ อ่า โอเค กลุ่มนี้ก็ไปแล้วต่อมา แห่งใดแห่งหนึ่งในอารามนะครับ แห่งใดแห่งหนึ่งในอาราม
ยาก
ง่ายเลยอันนี้เนาะหลวงพ่อเนาะ
อ่า
อารา
อาราเมอาราเม
มี
มีไปเลยไม่ต้องถามแล้วส่วนอันนี้ก็ต้องไปอะไรครับไปแจกอย่างยัตศัพท์ที่เป็นปุงลิงถูกไหม
ครับ
มันก็ต้องเป็น
เอ
ยัตสมิงยำหี อ่าอันนี้กิงเอาให้เหลือเก็บไว้แค่กะนะครับเป็นอะไรครับ
กัสมิง
กัส
กัสมิง
กัสสมิงถูกไหม
ครับ
กัสสมิง
ก็ต้อง
อ่าแล้วทีนี้มันแปลง มันแปลงนิคหิตถูกไหม
เป็นยะ
เป็นยอยะเพราะมีจะ
ยอหญิง ครับ
จะว่างอยู่ข้างหลังถูกไหมครับ
ครับ
อ่าโอเค กลุ่มนี้ก็ไปแล้วต่อมาเราได้เราหนึ่ง อ่า ผู้ผอมผู้ผอมว่ากีสะนะครับ กีสะสามติ อ่าแล้วก็หญิงทั้งหลายหญิงเฉยๆก่อน อ่าเอาศัพท์เดิมของเขามาก่อน เวลาเราเวลาเราแต่งเนี่ยเราต้องแต่งลูกพี่เขาก่อนนะถ้าเรายังไม่คล่องนะครับเหมือนตอนนี้เรายังเป็นมือสมัครเล่นเนี่ยเราแต่งลูกพี่เขาก่อนแต่วันข้างหน้าเดี๋ยวพอเราคล่องๆแล้วเนี่ยเราสามารถแต่งลูกน้องไปหาลูกพี่ได้เลยท่านหลวงพ่อตอนนี้เราเริ่มจากลูกพี่เขาก่อนแล้วก็ค่อยไล่ลูกน้องคนแรกลูกน้องคนที่สองลูกน้องคนที่สาม นะเอาลูกพี่เขาก่อนนะครับด้วยหญิงทั้งหลายผมใส่หีไปเลยไม่ต้องคิดแล้วเออ
ฉัตยา ปัญญา
ตี ตี ที่เป็นอิทธิลิงนะครับติดโสติดโส
อีอีอี
ตีหีถูกไหม
อี อี
อ่า
อี
กีสะผอมไปแจกอย่างอะไรครับ กีสะผอมเนี่ยมันเป็นสรรพคุณนามอยู่ถูกไหมถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันเป็นอิทธิลิงนะครับตัวนี้มันต้องไปแจกแจกอย่างกัญญานะครับใส่ R
อาอีอา
R ปัจจัยในอะไรครับอิทธิโชตกะถูกไหม
ครับ
มี R E E D นะครับตัวนี้ใช้ R แล้วแจกอย่างกัญญาอ่ามันก็ต้องเป็น